สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับโอ้ดูพระอาทิตย์สวยไหม วันนี้นะครับผมมาดูที่นะครับขึ้นโครงการนะครับบ้านเดี่ยวประมาณหกหลังนะครับแถวๆ ถ้าเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าตรงโซนหลังตลาดห้านะครับแถวๆ ม่อนสันติสุขนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับนะครับอันนี้คือแนวที่ดินของผมนะครับเดี๋ยวญาติพาไป อันนี้เส้นนี้นะครับอนาคตเป็นถนนสี่เลนนะครับ นะครับต่อกับสายงองอสองนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตรงข้ามที่ดินเนี่ยตรงข้าม หมู่บ้านนะครับ มนชยาสามนะครับนี่ครับนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านไปที่ดินผมก่อนนี่ครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะครับผมนะ อันนี้เป็นแนวถนนนะครับ น่าจะ ครับ ครับ ที่ดินอยู่เยื้องๆนะครับ หมู่บ้านมนทยาสามนะครับตรงข้ามกับม่อนสันติสุขซอยเก้านะครับนี่ครับอันนี้คือที่ดินครับ ที่ดินจะเป็นอันนี้คือถมแล้วถมมาปีหนึ่งแล้วครับนะครับ ลักษณะนะครับจะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับชั้นเดียวนะครับประมาณหกหลังคาเรือนนะครับพื้นที่นะครับพื้นที่ที่ดินประมาณแปดสิบตารางวานะครับพื้นที่ใช้สอยนะต่อหลังนะครับ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบตารางเมตรนะครับนะครับ นะครับก็คือถ้าใครสนใจนะครับหน้าบ้านหันทางทิศเหนือกับทิศใต้นะครับมีถนนเข้าตรงกลางนะครับสวยงามนะครับ อยู่สงบส่วนตัวนะครับถ้าท่านดูคลิปนี้นะครับแล้วท่านสนใจผมบอกเลยราคาพิเศษเลยผมถามราคาได้นะครับสองล้านต้นๆเท่านั้นเองนะครับก่อนที่จะไปดูโครงการไหนนะมาผมแนะนำเรามาดูทำเลมาดูโครงการผมก่อนนะครับมีหลายทำเลให้เลือกนะครับแล้วท่านจะรู้ว่าการสร้างบ้านเนี่ยมันไม่ได้ทำให้บ้านเสร็จอย่างเดียวนะครับมันต้อง พร้อมอยู่และก็ใส่ใจนะครับและก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับอันนี้ก็ลองมาดูผมก่อนฝากว่าผมไว้เป็นตัวเลือกนะครับนะครับแล้วก็ใครที่อยู่โซนนี้นะครับที่ถูกเวียนคืนหรืออะไรสามารถมาจับจองได้ราคาจับต้องได้สองล้านต้นๆครับนะครับทำเลทองนะครับนี่ดูนะครับสวยขนาดไหนนี่คือที่ดินที่ผมถมไว้แล้วนะครับ พร้อมก็เห็นหลักที่อยู่ทางนี้นะครับหลักแทงคือแบ่งแยกที่ดินนะครับแล้วเดี๋ยวจะถมให้สูงกว่าถนนสักประมาณสักห้าสิบเซนนะครับแล้วก็จะทำกำแพงก่อนนะครับกำแพงกันดินให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะลงมือก่อสร้างประมาณต้นปีหน้าเจอกันแต่ถ้าใครใจร้อนอยากได้บ้านอยู่แล้วนะครับสนใจจับจองขอดูผังได้นะครับผังผมเสร็จหมดแล้วแล้วก็แบบบ้านผมก็เสร็จหมดแล้วเหลืออีกลงขายนะครับตอนนี้ผมเหลืออยู่สองโครงการที่โลตัสสองหลังและที่ศิลาอีกหนึ่งหลังแล้วก็จะมาขึ้นท่าเสาอีกหกหลังทั้งหมดแล้วเจอกันนะครับใครสนใจอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็จะอัดลงทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็เฟซเพจของบ้านพีรพลแล้วก็พีรพลสอนสร้างบ้านขายง่ายนิดเดียวนะครับ นะครับ ที่ดินนะครับก็คือพอเราดูแล้วเราต้องดูทิศทางในการสร้างบ้านดูทิศทางลมนะครับทิศทางการเดินทางถนนน้ำไฟเราจะดึงมาแนวไหนนะครับเราต้องดูให้เรียบร้อยเพื่อเพื่อลูกบ้านของเราเพื่อคนซื้อของเราจะได้สบายใจนะครับซื้อบ้าน ต้องอยู่ได้จริงต้องมีความสุขจริงนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปวันนี้มาแค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบายดูแสงยามเย็นสวยมากครับนี่ครับ เจอกันนะครับนี่ครับอนาคตนะครับด้านหน้าจะเป็น ถนนนะครับสี่เลนนะครับ นะครับติดถนนสี่เลนนิดเดียวนะครับนะครับขอบคุณนะครับที่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพจ Peerapol สร้างบ้านขายง่ายนิดเดียวรวยร้อยล้านนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ